ค่ะพ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ ยายบลก็
ตั้ง
เอาวิธี เจาะ หยังก็เพาะ
จอเล็ก
เจาะเหล็ก
ห่วย
ใส่คันนั่นเนาะ ใส่เกลียวมันเนาะค่ะเนาะ
ตั้งเที่ยงเที่ยง
บ่ได้มี เคล็ดลับพิเศษอิหยังหรอกค่ะก็เพียงแค่เหยียบให้มันแน่นๆแล้วก็เจาะกลางๆเนาะค่ะเนาะ เจาะตรงๆเที่ยงๆเอาความสามารถ พิเศษของแต่ละคนไปเลยเนาะค่ะ บ่ได้มีเคล็ดลับอิหยัง
เอาดอกน้อยเจาะก่อน แล้วก็เอาดอกใหญ่รอง
เอาสว่านดอกน้อยๆเจาะก่อนเนาะค่ะเนาะ จักมิลพอสว่านตัวนี้
สอง
2 มิลเนาะค่ะ สว่าน2 มิลเจาะ รองก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วจั่งค่อยเอาดอกใหญ่ ใส่ทีหลังเนาะค่ะ ช่างเพิ่นก็สิมาร์กไว้เนาะค่ะเนาะ ว่าสิเจาะระยะใด บ่ได้มีเคล็ดลับอิหยังเอาความสามารถ ของเจ้าของล้วนๆเลยเนาะค่ะ เพียงแค่เราเหยียบให้มันมั่นๆ บ่ให้มันเคลื่อนไปเคลื่อนมามันก็ตรงแล้วเนาะค่ะ สว่านเจาะเหล็กเนาะค่ะมาเจาะ ค่ะมันก็สิเอาดอกใหญ่ใส่เนาะค่ะดอกนี้จักมิลพ่อ
3 มิล
ดอกนี้3 มิลเนาะค่ะเนาะ ดอกใหญ่3 มิลสิเจาะใส่ทั้งข้างใส่ เหล็กคันฟาดเนาะค่ะ ใส่เหล็กคันฟาดทั้งสองข้างเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะมันก็สิได้โอเคนะคะ
ก็คือแล้ว จับเที่ยง
จับให้มันตรงๆเนาะค่ะเนาะ ตรงเที่ยงๆนี่ค่ะเห็นบ่เนี่ย ก็สิได้ออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ช่างเพิ่นก็สิมาร์กก่อนค่ะก่อนสิเฮ็ด เพิ่นสิมาร์กไว้เลย นี่เนาะค่ะ มาร์กไว้ ก็เจาะตามที่เรามาร์กไว้เนาะค่ะเนาะ ออกมามันก็เที่ยงค่ะว่าแต่เราจับตรงๆ เหยียบให้มันมั่นๆมันก็อยู่แล้วเนาะค่ะ ใช้ความสามารถพิเศษของเจ้าของไปเลย นี่เนาะค่ะ ตามนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า มีลูกค้าคนหนึ่งเพิ่นเล่นเขามาถามเนาะค่ะว่าเจาะเหล็กแบบใด ก็เอาความสามารถเจ้าของเลยค่ะบ่ได้มีพิเศษอิหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ